อุ้ย
เปิดเพลงแล้วเหรอ
Good morning, good morning everybody.
เอาแบบที่ผิว แบบ ผิว
Good morning ครับ
Are you sleep well?
ไม่เลยหมอน แบน
อ๋อใช่
แบนมากอันนึงก็โคตรสูงอันนึงก็โคตรแบน
ใช่ไหม
คือ
นี่คือGood morning everybody นี่คือบริเวณ
มีหรือไม่มี
ที่เรามาพักนะคะเนาะ จ้ะ มา holiday กันเนาะค่ะเนาะ นี่คือบริเวณรอบข้าง ของ hotel นะคะเนาะ อัปเดตให้ดูกันแต่ละที่นะคะเนาะ
อืมของโอ๊ตทำนั่นแหละ
อันนี้ก็คือเด็กสองตัวที่มาติดสอยห้อยตามมาด้วย
ลิง คนหนึ่งลิง คนหนึ่งหมู
<laughs>
แบกเข้าไป แบกขึ้นไป บน
รู้สึกว่าจะ
ภูเขา
ฝนตกนิดๆหรือเปล่าใช่ฝนตกด้วยว่าเป็น
หิมะ
หิมะนะ
หิมะ
อ๋อหิมะเหรอ
หิมะ
ผมว่าลมพัดคิดว่า
snow ลงนิดนิด
มันเป็นแบบ snow snake
ใช่ไหม
เนี่ย
นี่คือ บริเวณหน้า hotel นะคะชื่อ hotel ค่ะ hotel
Hotel Trysil
motel
Trysil Hotel เมื่อคืนหิมะลง มันก็รู้ว่าลมแล้วแบบตักหิมะตัก แต่ถ้าอยู่ไปทำอย่างนั้นมันก็หิมะก็ออก
ให้เราชมวิวบรรยากาศยามเช้านะคะเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมง 7 โมง 10 นาทีเนาะค่ะเนาะคิดว่า ใช่ไหมประมาณนี้7 10 10 นาที15 นาที
เอ้ยยูลื่นนะ ลื่นนะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่อาหารเช้านะคะ frokost นะคะเนาะอาหารเช้า ตอนนี้เราเข้ามา
ไว้เจอกันนะคะ
ข้างในแล้วนะคะเนาะ นี่คืออาหารตอนเช้า อาหารตอนเช้านะคะเนาะคันบ้านเฮาก็สิแม่นข้าว อยู่นี่มีแต่ขนมปังเบิ่งเอาเด้อค่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอา นี่คืออาหารเช้านะคะเนาะ
Guiden her kommer og henter. Utenfor sjøla, rett til høyre.
Ja, på den grønne.
Ja, ok.
Alt.
Alt sammen. Så Trysilguiden.
Yes.
กินแล้วก็ผู้ใดอยากกินผลไม้ก็มีให้เนาะค่ะเนาะคือทุกอย่างคือรวมจาก hotel แล้วนะคะเนาะ hotel ด้านนี้ก็จะเป็นประเภทไข่ดาวกับเบคอนเนาะค่ะเนาะไข่ดาวเบคอนเนาะค่ะเนาะด้านนี้อ่ะตามสบาย
Thank you.
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เล่นสกีแล้วนะคะ นี่คือสถานที่อันนั้นคือบันไดที่เราจะเดินขึ้นไปขึ้นลิฟต์นะคะเนาะ ตอนนี้กำลังรอซื้อตั๋วลิฟต์อยู่นะคะ มาแล้วค่ะคนซื้อตั๋วลิฟต์มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีบนลิฟต์นะคะเนาะ
Thank you, no problem.
Hello, everybody clap.
Go, let's go, let's go.
Let's go, let's go, yeah.
ระวัง <laughs>
โอ้ยวันนี้อากาศดีมากเลย โชคดีจริงๆค่ะ อากาศดีค่ะโอ้ยโชคดีหลายมา holiday แดดดีเป็นไห้คนก็เต็มหนึ่งอยู่จ้ะ ตอนนี้กำลังมานั่งพัก กินน้ำกินท่าเนาะค่ะเนาะ อากาศดีมากเลยนะเป็นใจ แต่มีลมนิดหน่อยเอง
แค่ถ้านั่งอยู่ข้างบน
ใช่ไหม
หนาวอยู่นิด
เออ โหทอฟฟี่เสื้อกี่ชั้นอะ
แค่ร้อน ฮะ
กี่ชั้นอะ
แต่แจ็คเก็ตเป็นแบบนี้
หนึ่ง
กับอันหนึ่ง
ไม่ร้อนเหรอ
รู้แล้วเป็นไรร้อน ไม่มาก
ไม่มาก
แต่ก็ไม่หนาว
ใช่ไหม
หนูก็สามชั้นนะแม่ three layer
เอ๊ะนี่มีแค่ตัวนี้ข้างในเนี่ย
ไอ
ฮะจริงเหรอ
เออ
อยากเอาของทอฟฟี่ไหมล่ะ
ไม่เอาไม่ได้หนาว
แค่ตีน
เออแค่ตีนเฉยๆมันไม่
เราเอาความร้อนไว้ก่อนดีกว่ามาหนาว
จะต้องไปทำใหม่เย็นนี้
ดีกว่ามาหนาว
ให้ทมือทำให้ใหม่ ก้น โชคดี holiday
แม่แม่เปิดแม่หน่อยหรือก็ได้นะ รองเท้าอ่ะแบตเตอรี่แม่ เปิดแม่หน่อย
จะเปิดยังไงอะไม่รู้
ก็กดไง ใช้มือกด
เดี๋ยวค่อยๆทำ
เพราะว่าแม่
ดูฮัตนาตา
เดี๋ยวตอนจะใส่รองเท้าอ่ะเดี๋ยวเราไปมือไปกดให้มันเต็ม10
ปิด4 โมงครึ่งนะใช่ไหม พี่ดูถูก สกี
คิดว่า
ไปเล่นต่อ70 ยูโร
วันหนึ่ง70เลยเหรอ
เกือบ63ประมาณนี้
ใช่ป่ะ
เกือบ4,000ใช่ไหม3,900ใช่ไหม แล้วแต่
3,000เท่าไหร่
คนละ1,700เท่าไหร่
1,700ใช่พี่บอก1,700 1,700ก็ประมาณ
1,700 170
170 ยูโร170ก็10 120 180
อืม
59อันนี้ได้อยู่ ticket
เล็บยาวกลับบ้านก็ไปตัดเล็บ
ไอ้ที่ตัดเล็บมอก็มีมานะ
หนูก็มีมา
นะ
เพราะหนูรู้ว่าหนูต้องตัดเล็บทุกอาทิตย์
พี่ก็มาด้วยเขาไม่ว่าอะไรเลยใน airport
ไม่
ปกติเขาเก็บไม่ใช่เหรอมีดตัดเล็บอะ
เหรอ
ไหน
เพราะว่า
ไม่เก็บ
อะไรนะ
เอาไว้แทง
ใช่ เพราะว่าที่ทอฟฟี่กลับมาสุวรรณภูมิทอฟฟี่ก็ซื้อมีดตัดเล็บเป็นเซตมา
อ๋อ
เขาเก็บนะ
เหรอ
แปลกเนาะ
แต่คิดว่าเพราะว่ามีกรรไกรข้างในเขาก็เอาไปหมดเลย
ก็ดี ก็นะ
อ๋อ
Maybe maybe babe.
ถ้าเกิดไม่หิวก็รอกินข้าวเย็นทีเดียวก็ได้นะ
อืม
จะได้ไม่ต้องเปลือง <chuckles>
หนูไม่หิว
เราก็คิดอยู่ซื้อมาม่า <laughs> ในห้องมี น้ำต้มอ่ะ
อ๋อ อ๋อมีเหรอ
มีนะ
เออ
อืม
<chuckles>
พวกหนูคุยกันอยู่
ทอฟฟี่ไม่มาอยู่แล้ว
<chuckles> เหรอ เราก็ซื้อไปทิ้งไว้ก็ได้นะล่ะ มาม่าก่อน
แบบเป็นกับแบบมาม่ากล่องมันมีกล่องเทน้ำใส่
ใช่ไหม
แล้วก็ไปยืมช้อนยืมนั่นเขาได้
อ่ะ ตอนนี้นั่งเบรกอยู่นะคะนั่งเบรกอยู่ เบรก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 กินกาแฟ ถ้าขึ้นไปบนเขาสูงๆนู่นน่ะตรงลิฟต์อีกอันนึงน่ะคงจะเยอะ ลมเยอะมากเลยเนาะขนาดตรงนี้ยังมีลมแล้วข้างล่าง
ใช่
คิดว่าเหรอ
อืม ดูเหมือนคนจะไม่เยอะนะทอฟฟี่พอมาที่เล่นจริงๆโอ้โห
หืม
คนโคตรเยอะเลย
ตอนไหน
ก็เนี่ย
แต่แบบนี้ก็ได้อยู่นะ
เออ
เป็นแค่คนที่ขี่รถเยอะตรงกลาง
เออ
แต่ซ้ายไม่มีเยอะนะ
ใช่ไหม
ที่เคยไปที่คุยมา
เหรอ
ไม่ค่อยเยอะ เราลงมากัน
กว่าลมจะมา
น่าจะมา
ลุงให้พี่ไปจับให้ ดึงออกมาแล้วก็โบก
ไปนั่งตรงนั้นแล้วตดไหม
โบก
ตดประเทศตดตดให้หน่อย <laughs> อยากเห็นแฟลก
<laughs>
<laughs>
ลมมาพอดี ถ้าประเทศตด มืดมาก
ว่าไป แต่ไม่เป็นไรอยากเห็นแฟลกครับ
มันมืด
เราแบบเฮ้ยมาแล้ว
ซื้อผมได้ไหม
ไม่เป็น แล้วเรา
ตอนนี้ก็นั่งอยู่ตั้ง ลิฟต์ด้วยจ้ะนะ ขึ้นเขา
Var hun sliten? Lopez?
บินอะไรจ้ะ
Ja, var hun sliten?
นาย
Nei. Du
พี่จะหันหน้ามา
ข้าวเย็นนะคะข้าวเย็น ของอีกบันหนึ่งนะคะ ลูกกับหลานค่ะลูกกับหลาน มา มากินน้ำกันมันหลาย
กินก่อน
เอาเลยเอาเลย
กลัวจะเหมือน
ดูสินะ ยังใหญ่เลย
เต็มท้องเกินไปเราก็เหนื่อย
นะ
แล้วกินเร็วๆนะ
ถ่าย
เดี๋ยวหิมะจะลง
อันนู้นด้วยแต่อย่าให้เห็นหน้าแกนะ
เอา เห็นแล้วฮัลโหล
Enjoy to holiday. มีความสุขกับ holiday นะคะ
Det är galet, det är ingen i den här backen. Vad sa du? Jag tänkte sant, för det var en backen där.
Såg du? Ja, alltid der. Ja. Har du hank på den?
Håndcam.
Har du sikring på telefonen som du ikke kan falle ned?
Jeg tror ikke det nu, fordi den er telefon der mange år nu.
Ja.
Det är ändå lika många åk för dig då, typ.
3 år. To. Tre.
Nej, der jeg køber den der før jeg får vin her.
Nej, därifrån är det bara ett rör och sen lite, lite hämten och annat.
Nej, ikke samme vin.
Det är
Ja.
Vin er 3 år nu, ikke så?
kortare.
Ja.
Så det er nok, at få den der 3 år nu.
Ska
Då får vi fika också.
Vi behöver inte åka jättelånga backar, vi kan bara åka. Det är exakt lika många åk då. Sen kan du åka hem i det där röret som du. Japp. Eller ja, typ det var.
Mm, staka lite, staka 10 minuter, 20 minuter.
Ja, och så då kan du
Sen åker ner
det,
samma teori exakt.
du kommer typ mitten av backen. Du kommer missa alla efter.
Oi. Kaffe ikke?
Tycker du inte om när du klättrar då?
พิซซ่าค่ะวันนี้พิซซ่ามื้อเย็น ของ Holiday วันนี้พิซซ่านะคะเนาะพิซซ่าพิซซ่า
Mm. Hva sier du?
Den er score, se.
Ja, henger det sammen? Er den delt, da?